ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 29 เดือนมิถุนายน 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้ควันตกไป 1 ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเบนฟิก้าเจอกับเชลซีนะครับผมได้ควันตกให้ต่อเชลซีไปในราคาปปนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดตัวอื่นอีกหลายตัวที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา 12 วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบน็อกเอาท์นะครับเป็นคู่ระหว่างฟลาเมงโก้เจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับฟลาเมงโก้จบอันดับที่1ของกลุ่ม D นะครับเตะไป3นัดได้มา7คะแนนนะครับส่วนบาเยิร์นจบอันดับที่2ของกลุ่ม C นะครับเตะไป3นัดได้มา6คะแนนนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันที่สนามกลางเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับฟลาเมงโก้3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและเสมอไป1นัดนะครับ11นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนนัดล่าสุดเสมอกับลอสแอนเจลิสมาด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มรวมดูดีมากนะครับส่วนบาเยิร์น3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและแพ้ไป1นัดนะครับและนัดล่าสุดแพ้เบนฟิก้ามาด้วยสกอร์1-0นะครับฟอร์มรวมก็ยังดูโอเคนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับฟลาเมงโก้จะไม่บอบ4-5-1นะครับตัวหลักๆก็จะมีจอร์จินโญ่ กอนซาโล ปาต้าและก็เปโรนะครับส่วนบาเยิร์นก็ไม่บอบ4-5-1เหมือนกันนะครับนำทัพมาโดยจามันโมเซล่าไมเคิลโอลิเซ่และก็แฮร์รี่เคนนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นเปิดราคามาต่อครึ่งควบนะครับถือว่าเปิดราคามาต่อน่าสนใจเลยนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางบาเยิร์นมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้บาเยิร์นดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไปในราคาครึ่งควบนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไปในราคาครึ่งควบนะครับผมมองว่าอยู่บาเยิร์นน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีร้านอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับ